ถ่าย
มาเป็นแสนเลยทีนี้
เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะคุยรายละเอียดกับเขา
อืม
พี่พี่รีวิวด้วยสิ
ไม่รู้จะรีวิวอะไรวะ
ก็เป็นกีฬาประมาณ วันที่ยี่สิบ
สี่ข้อครับสรุปด้านท้ายว่ามีการการแก้กฎหมายครั้งนี้ใครได้ประโยชน์กระทรวงสาธารณสุขบริษัทยาประชาชนใครกันแน่ครับ ครับครับครับ ครับครับ ครับ คือน่าจะไว้แจกจ่ายประชาชนอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่า ครับครับ คือไอ้ ไอ้ให้เชิญให้เชิญตัวว่าถ้าเชิญตัวผมว่าดูดูมันจะท่วมไปไหนนะ ให้เชิญตัวไปแล้วครับ
ตื่นเช้านะพี่
โอ้ยมาตื่นเช้าอะไรตื่นขึ้นมาพร้อมๆกันนี่แหละ ตื่นขึ้นมาเขาเจ้า บอกว่าไปเบิ่งลูกแถวบ้านดาวดินเนี่ยมาสั่งก็ขี่รถออกมามาฮอดมาพ้อพอดีสิเฮ็ดจังได๋ แม่นบ่ครับอยู่ใกล้กันบ่เอิ้นกันเนาะ
เอาเสียพีทหายไปไหนแล้วเนี่ย
เออพี่พีทไปไหนละ
หัวหน้าใหญ่เนี่ย
พี่พีทหายไปแล้ว
เห็นว่าเพิ่งปิดถนนแต่งงาน หัวหน้าใหญ่เจ้า
แล้วนี่มาทำอะไรพี่
แล้ว
มาทำอะไรครับ
พามากับมาไปนั่นแหละมา มาตามผู้บังคับบัญชา
มาซะเยอะเลย
เวลาบอกก็ต้องบอกให้หมดเหมือนเวลามานะพี่ไม่ใช่บอกว่ามา
เออ
มาจับนั่นนู่นนี่ไปแล้วก็บอกว่า มาเยี่ยมเฉยๆเมื่อกี้ยังบอกว่าจะเอาหยิบเอกสารไปเป็นหลักฐานอยู่เลยเข้ามาก็ไม่รับอนุญาตด้วย
อันนี้บ่รู้ อันนี้บ่รู้นะเพิ่นอันนี้มาผู้ใหญ่พามาก็มา
ผู้ใหญ่พี่นั่นแหละต้องพูดกับผู้ใหญ่พี่นั่นแหละ
อืม
อืม
ผู้ใหญ่พี่น่ะข้างไหน
โทษนะครับโทษนะครับ
นี่ก็ไม่ได้ได้อยากว่าหรอกนะแต่บางทีก็ทำเกินไป
มาแต่เช้าเลย
เข้าใจอยู่ว่าทำตามอยู่หรอก
หึ
โอ้พี่เขียนเอาแบบนี้เลยบ่
ไลฟ์สดพี่ไลฟ์สด
โอ้โห
เขียนเขียน
บันทึกการตรวจค้นแบบ เร่งด่วน พี่โคตรได้
ต้องมีคนเซ็นกำกับไหมพี่
ต้องให้ต้องให้พี่ตรวจก่อนนะคะ
เฮ้ยเวทเสียชีวิตอยู่ข้างหน้าไหม
อ้าวพี่พีทอยู่ไหนครับ
ไม่ถ่ายหน่อยไปถ่ายพี่พี่พี่น้อง
นี่ เสพีผู้ปิดถนนแต่งงาน
ตอนนี้ปิดถนนหน้าบ้านดาวนะครับ
วันนี้ปิดถนนหน้าบ้านดาว
เฮ้ยนาฬิกาปลุกปิดไงวะ
พักเลย
เออ
ถามเฉยดิ ค้นค้นแบบไม่มีหมายอ่ะ ไม่มีหมายค้นครับเข้ามาปลุกตอนหกโมงเช้า พี่ก็ตอบคำถามเขาหน่อยดิ
เอาเอ็งตอบอยู่ไม่รู้จะตอบอะไรเกลียดตอบ
เขากำลังเนี่ย
ปวดขี้วะกูไปขี้ก่อนได้ไหม
เฮ้ยไปก่อน เขากำลังเขียนหมายค้นเนี่ยครับ เขียนด้วยมือเลยสดสด ให้เสด้วยเสดูนี่ แบบนี้ก็ได้เหรอเส
เดี๋ยวขอดูหน่อย
นี่
นะครับ
เดี๋ยวไปถ่ายทีเดียวได้ไหม
อืมไม่เป็นไรครับได้ดูวิธีการทำงานด้วย
รีวิววิธีการทำงาน
พี่ที่สวย
โอ้ยตาย กูปวดขี้ว่ะ
เฮ้ย
เขาบอกว่าให้มาเลยค่ะพี่ เขาบอกให้มาเลย
มีผู้ชมทางบ้านบอกว่าหมายค้นต้องขอศาลครับพี่
เขาบอกว่าให้มาเลย
เขาเดินเข้ามาเลยอ่ะพี่ ผมตื่นเพราะเข้ามาเนี่ย เดินเข้ามาบ้านไปสิบคนแบบผมไล่ออกไปแล้วแต่เขาก็ไม่ยอมออกอ่ะ ทั้งทหารแล้วก็ตำรวจครับพี่
แบบนี้เขาเรียกบุกรุกไหมพี่
เออใช่แบบนี้แบบนี้เขาเรียกบุกรุกหรือเปล่าพี่
ไม่เดี๋ยวไอ้ผู้บังคับบัญชาเขาจะ โทรคุยด้วย
เมื่อกี้น้องอยากคุยอะไรก็คุย
พี่ใช่ไหมอ่ะ
คุยกับไม่ไม่ผู้บังคับบัญชาเดี๋ยวเขาจะโทรคุยกับเรา
เอาไม่ใช่ ผู้กำกับ
นั่นแหละ
มันมีมีหลายคน
คนนี้เหรอ
มีมีหลายคนน้องอยากคุยพี่ที่ถาม
อยู่
ได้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 หนูหนูจะได้ถามว่าพี่แกมาทำไม
พี่เมื่อกี้ คุยพี่เขาเลย
ก็เดินเข้ามาแล้วก็เมื่อกี้เห็นหยิบเอกสาร
นั่นแหละน้องน้องก็ถามกับผู้บังคับบัญชา
ได้
งั้น
พี่เลย
ค่ะเรียกได้ค่ะเรียกแกมาเลยก็ได้จะได้คุยทีเดียว
งั้นเดี๋ยว ไม่แกแกไม่ได้อยู่ที่นี่
เอาเหรอคะ
ใช่
แล้วจะให้ใครคุยกับใครล่ะคะ
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอเบอร์โทรน้องน้องก็ได้
ขอไปเพื่อ ศูนย์เก้าหนึ่ง
มีปากกา
จะให้จะจะได้ให้เจ้าหน้าที่ดูเช็คใช่ไหมคะว่าไปไหนอะไรยังไงบ้าง
ไม่หรอกหนูอยู่บ้านไม่ต้องมาเกลือกัน
คือสถานการณ์ก็คือประมาณหกโมงครับก็นอนกันอยู่แล้วก็มีเสียงโวยวายข้างล่างก็เลยเดินลงมา แล้วก็มีทั้งทหารตำรวจครับรวมกันประมาณ นี่ครับตามภาพเลย ก็เดินเข้ามาในบ้านไม่อ้างอะไร อะไรเดินเข้ามาเลย นี่คือผู้กำกับท่านใหม่นะครับมากับ เสพีทคนเดิมนะครับ
ชื่ออะไรนะ โอเค
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขอเอกสารนี้ไปปึ้งนี่ ขอเอกสารนี้นะน้องนะ
ไม่ให้ได้ไหมพี่
อ่าพี่ขอแล้วกัน
ไม่ให้ครับ
อ่า เอาเอกสารนี้ไป
ขอเอกสาร
เอาเอกสาร
ไม่ได้พี่
พี่ พี่
มันต้องมีหมายค้นจากศาลไม่ใช่เหรอ
นี่นะครับหมายหมายมานะครับเนี่ยหมายมานะที่ใต้นั่นเนี่ยนะ
จากศาลไม่ใช่เหรอพี่
อ่าเนี่ยนี่ครับ
ไหนอะครับ
เนี่ยครับนี่หมายมาเลยครับเนี่ยนี่หมายยืนอยู่เนี่ย
โอ้หมาอ๋อคนนี้คือหมายใช่ไหมพี่คนนี้ใช่ไหมคือหมาย
ใช้อำนาจอะไรคะหมายคืออะไร
หมายคืออะไร
คืออะไร
ปกติมันต้องคำสั่งตรวจคนไม่ต้องขอคำสั่งศาลไม่ใช่เหรอ
อยู่ดีๆพี่ก็บอกบอกว่าใช้อำนาจแล้วก็บอกว่าชี้ให้เสพิษนี่คืออะไรเสพิษมีอำนาจในการทำทุกอย่างพี่จะกำลังจะบอกอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าถ้าจะยืนยันอย่างนั้นช่วยยืนยันต่อหน้าสื่อเลยค่ะยืนยันไปเลยค่ะ
ยืนยันเลยพี่ ถ้ายืนยันอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าผมก็ไล่ให้ออกจากบ้านแล้วก็ไม่ออกกันอ่ะ เข้ามาก็ไม่ขออนุญาตแบบนี้เขาเรียกบุกรุกไหมอ่ะ
ใช่
แล้วคำสั่งแบบขอตรวจคนแบบนี้มันเขียนแบบนี้ได้ด้วยเหรอ มันต้องขอมันต้องขอคำสั่งศาลไม่ใช่เหรอพี่ มีทะมีคนทางบ้านถามว่าฝากถามเศรษฐีค่ะวันนี้มาปิดถนนเหรอคะ
คือเดินคือเดินเข้ามาเนี่ยอย่างแรกเนี่ยก็คือไม่ได้รับอนุญาตจากเราแน่นอนอย่างที่สองก็คือมาแล้วก็ไม่รู้ เอ่อว่า เข้ามาเพื่ออะไรไม่ได้ไม่ได้บอกจุดประสงค์เลยนะคะแล้วก็เอ่อ นอกจากนี้แล้วก็มีการมาเดินหยิบของนั่นนู่นนี่แล้วก็บอกว่าจะเอาไปเป็นเอ่อหลักฐานซึ่งนั่น เราก็รู้สึกว่าเอาคือคืออะไรมาแบบ ไม่ปกติอะค่ะแล้วก็เรายังไม่รู้เลยว่ามีนอกจากที่แบบเราไม่รู้ว่ามีเหตุอะไรเข้ามาในบ้านแล้วเนี่ยเราเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย อืม เจ้าหน้าที่ก็มีประมาณยี่สิบคน มีเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบมีตำรวจประมาณสิบ
มี
ทหาร
ตำรวจยี่สิบมั้ง
นำโดยเสพีแล้วก็มีนอกเครื่องแบบด้วยมีเจ้าหน้าที่หญิงด้วยนะคะข้างนอกมาเพิ่มเมื่อกี้
ฟัง ถือได้ปะ ฟัง ถือหน่อยไลฟ์สดเอาไปรีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
อันนี้ก็คือเป็นภาพบรรยากาศประมาณหกโมงเกือบจะเจ็ดโมงนะคะหกโมงสี่สิบกว่าที่เจ้าหน้าที่มา
ศูนย์เก้าหนึ่งนะ
คือ นี่เราก็ไปโรงพยาบาลมาแล้วก็มาเจออะไรอย่างนี้ ตื่นเถิดประชา เจ้าหน้าที่ผู้กล้าจะคุ้มภัยนะฮะ นี่ฮะ เมื่อกี้เจ้าหน้าที่บอกว่านี่ก็ใช้อำนาจ เราก็ชี้มาที่เสพีเราก็ไม่รู้ไปเป็นอำนาจอะไร
ไปสารตรงนี้ตรวจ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 สาร
นะฮะ
เอาอะไรพี่มันต้องขอคำสั่งศาลไม่ใช่เหรอ
นะ
มันต้องขอคำสั่งศาลไม่ใช่เหรอถ้าจะขอตรวจค้นบ้านอ่ะ
นะน้องพี่ขอเอกสารนี้นะ
ไม่ได้พี่
นะ นะ
จะเอาไปทำไม
เอาไปทำไม
นะพี่ขอพี่ตรวจสอบนิดนึงนะ
ตรวจสอบมันต้องขอคำสั่งศาลมา
นะไม่เป็นไรดิ
เอาอยากได้อะไรก็ขอคำสั่งศาลมาแค่นั้น
ลงชื่อให้หมดทุกคนด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมว่าต้องลงตำแหน่งด้วย ว่าใครมาบ้างถึงจะถูกต้อง ทั้งหมดเลยค่ะลงมาทั้งหมดก็ต้องลงทั้งหมดนะคะ
โอ้ยทีเข้ามายังเข้ามาได้พี่
ถ้าไม่ลงนี่แบบ หนูจะได้แบบจดเองเลยก็ได้ว่าใครมาบ้างยังไงบ้างเพราะว่ามาก็มาถ้าไม่มาแล้วไม่ลงนี่ไม่ได้นะคะไม่ถูกต้องนะบอกเลย
เข้ามาก็ไม่ได้ขออนุญาตอะพี่ผมไล่ก็ไม่ออกไปอะ ถ้าอยากได้อะไรผมให้นะแต่ขอแค่มีหมายศาลมา ขอขอคำสั่งศาลมาผมให้หมดเลยแค่นั้นเอง แต่ไม่มีหมายศาลมาก็ไม่ได้อะไรอะ ทีนี้ผมก็ขอเชิญออกกับทุกคนเลยพี่ เอา โชคดีพี่
อย่าเพิ่งให้ไปสิลงชื่อก่อน ลงชื่อแล้วก็ตำแหน่งที่มาด้วยว่าเป็นใครเราจะได้รู้ไม่งั้นเราจะรู้ได้ไงเวลามาบ้านชาวบ้านก็ยังมาเลย
นี่ไงไปเช็คในสื่อก็ได้ว่ามีใครบ้างเนี่ยถ่ายไว้หมดแล้วเนี่ย
เอาบางคนเขาอาจจะไม่ลงก็ได้ใครจะไปรู้
บอกเลยนำโดยเสพีท
ไม่ใช่ไม่ใช่นำโดยผมนู่นนู่นนู่นกลับมาใหม่
เอาก็พี่ก็เมื่อกี้ยังชี้อยู่เลยว่าเนี่ยอำนาจเนี่ยคือคนนี้
โอเคนะน้องเอาน้องที่น้องว่าก็อ๋อโอเคเดี๋ยวเอกสารนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่ไหม ขอหมายศาลจบ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะพี่พี่ก็มาตามตามตามที่พี่พี่ชอบ
ไหนเอกสารที่เอาไปทำไม
พี่พี่มาตามอะไรอ่ะเดี๋ยว
พี่มา
อ่าพี่
พี่มาตามอะไร
ตามอะไรพี่มาตามอะไร
อ่าพี่มาชอบด้วยเข้าเข้ามานะอ่าครับ
ชอบด้วยกฎหมายแต่พี่เข้ามาบ้าน
เอ้าผมไม่ได้ขอให้เข้าบ้านนะ
ครับ อ่านะ
ผมไม่ได้เชิญนะ
ก็
ชอบด้วยกฎหมายกฎหมายอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกฎหมายอะไร
ผมก็มามามาแค่ว่าเออสงสัยอะไรบ้างบางส่วนนะ
กฎแล้วเมื่อกี้อ้างกฎหมายกฎหมายอะไร
เรามาเหตุสงสัยนะครับแล้วก็มาขอตรวจสอบไม่มีอะไรก็โอเคจบนะครับ
ไม่ขอตรวจสอบขอหรือยัง
นะ ครับ อ่า
ใช้อำนาจอะไรในการตรวจสอบ
นะ
พี่ต้องบอกให้ให้สุดให้หมดสิคะ
นะ
ใช่ไหมคะพี่เป็นเจ้าหน้าที่นะคะ
ไหนบันทึกอยู่ไหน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 บันทึกอยู่ไหน เอาไหนให้เขาเซ็นดิ
เมื่อกี้ยังพูดถึงอำนาจอยากรู้เลยว่าอำนาจอะไร
อ่าผลการตรวจสอบเอกสารสองแผ่น
ทำไมไม่บอก
ไว้เพื่อการตรวจสอบตรงนี้
ไม่เซ็น
สองแผ่นเดี๋ยวหาว่าเอาของมา
ไม่เซ็น
เอกสารสองแผ่นอ่า
ฉันไม่มันไม่มันมันเขียนได้มือที่หนึ่งอย่างนั้นบุกรุกมันไม่เขียนไม่ขอคำสั่งศาลไม่เขียนอะไรทั้งนั้น
อ่า อ่า อ่า
เอาพี่อะไร เอกสารในมือทำไมเอาไปทำไมไม่ขออ่ะ สองแผ่นอ่ะ
อ่า อ่านี่ก็นี่
ทำไมเอาไปไม่ขออ่ะ
ถึงพี่น้องถึงพี่น้อง ถึงพี่น้องที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง มันมีคุณไปผูกผ้าที่ที่ อ่าที่แจกแผ่นเจลผูกผ้า
เอา
ที่ผมก็รู้นะน้องนะที่ที่
ไม่พี่หลักฐานคืออะไร
ที่ก็รู้นะ
หลัก
คะ
เอาโอเคก็คุยกันแต่ว่า
ฐานอ่ะขอหลักฐาน
ไม่หลักฐานคืออะไรล่ะ
ผมรู้นะ
เอา
ก็เนี่ยเอกสารเหล่านี้มันเป็นอยู่ตามที่ต่างๆนะ
เอาหลักฐานกับป้าย
ก็ผมไปตรวจ อ่า
พี่จะบอกว่าพี่เจอหลักฐานไอหลักฐานตัวนี้แล้วพวกนี้ไป
อืม ป้ายผ้า
ไปเป็นคนแขวนป้ายพี่เอาอะไรมาพูด
ใช่ขอหลักฐานถ้าพูดแบบนี้ก็กล่าวหากันดิ
ใช่
ผมไม่ได้กล่าวหาคุณนะแต่ผมรู้
เอาก็พี่บอกว่าผมทำอ่ะ
คือคือใครจะทำอะไรก็ได้ถูกไหมคะ
ผมรู้ผมรู้ว่าใครผมไม่ได้กล่าวถึงชื่อใครนะ
เอาก็พี่บอกว่า
เมื่อกี้พี่บอกเมื่อกี้อะ
อ่านะไม่ได้บอกนะครับไม่ได้กล่าวถึงชื่อ
เออ
พี่บอกว่าผมรู้ว่าเป็นพวกคุณ
ใคร ไอ้ไม่ได้พูดไม่ได้พูดไม่ได้พูดเลย
เออโอเคไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่ได้พูดคุณอย่าอย่า
อย่าพูดมั่วๆนะพี่พี่เป็นเจ้าหน้าที่นะ
ไม่ได้พูดนะครับผมไม่ได้พูดมั่วแล้วผมไม่ได้กล่าวหาใครนะผมไม่ได้บอกใครนะแต่ผมรู้ว่าอะไรเป็นอะไร
เออ
งั้นงั้นผมขอคืนได้ไหมอะอันนี้ผมไปเก็บมาเนี่ย
อ่านี่นี่ผม ผมขอยึดครับเนี่ยผมลงชื่อ
ขอยึดไอ้ขออ้างอ้างอำนาจอะไร
อ่าผมยึดสองสอง สองสองแผ่นเนี่ย
เอาผม
อ่าอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายอ่ากฎหมายแล้วกัน
กฎหมายอะไร
ทุกคนประชาชนก็ต้องรู้กฎหมาย
เอาแล้วบุกรุกเนี่ยเขาเรียกบุกรุกไหมเนี่ย
เอาก็ว่ากันไปนะอ่าก็ว่ากันไป
เข้าไม่อนุญาตอะ
ทำงี้ก็ได้เหรอบ้านเราประเทศไทยเป็นอย่างนี้นี่เอง
โอเค อ่ะ อ่ะ
เข้าบ้านเขาเขาไม่อนุญาตนี่เขาเรียกบุกรุกปะ
เอาเซ็นชื่อที่ลงชื่อเรียนใครบ้างให้เซ็นชื่อดิ เอาลงชื่อครับผู้ผู้เรียน
เอาไม่ลง
เอาไม่ต้องหมายเหตุว่าเขาไม่ลง
ลงได้ไงมันมันใช้ได้เหรอแบบนั้นอะ
หมายเหตุว่า ลงชื่อ ผู้ครอบครองก็หมายเหตุว่าเขาไม่ลงชื่อ
มานั่งเขียนในบ้านแล้วมันใช้ได้เหรอแบบนั้นอะ
เจ้าหน้าที่ลงชื่อบทกันหรือยัง
เอาลงชื่อว่าไม่
เขาเขียนว่าอะไร
ทุกคนด้วยนะคะ
เขียนบันทึกตรวจค้นเนี่ยเหรอมานั่งเขียนในบ้านแล้วบอกให้ลงชื่อมันใช่เหรอพี่
อืม
ถ้าขอตรวจค้นขอคำสั่งศาลมาดิ ทำงี้ได้ไงอ่ะ
ใช่ทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องอ่ะ
ความว่าไม่ลงชื่อ
นี่ไงทางบ้านเขาบอกว่าผมได้ยินน่ะ แล้วมาบอกว่าไม่ได้พูดได้ไง
เออ คือต้องบอกด้วยว่าใช้อำนาจอะไรอยู่ดีเดินเข้ามาค้นๆลื้อๆแล้วก็บอกขอเป็นหลักฐานนี่ไม่มีอำนาจไม่มีเอกสารอะไรมายืนยันแล้วก็ไม่ได้พอถามว่าใช้อำนาจอะไรในการตรวจค้นใช้อำนาจอะไรในการมาทำแบบนี้
พี่มาไงพี่เอาเขาแล้วแล้วก็ชื่อพวกพี่
เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า
ไม่ไหนรายชื่อแล้วก็
เอ่อ ใช้อำนาจที่ชอบด้วยกฎหมาย
นั่นแหละ
ถ้าเราไปแจ้งบุกรุกนี่ไปแจ้งที่ไหนดีอะตำรวจทำแบบเนี้ย
ซึ่งไม่รู้ว่ากฎหมายอะไร เออ แล้วก็ไม่รู้ว่าใช้อำนาจอะไร แต่ก่อนหน้านี้แต่ก่อนหน้านี้ได้ชี้ไปที่เสพีก็บอกว่าไม่ไม่รู้อำนาจอะไรเขาไม่ได้บอกอำนาจเขาไม่ได้บอกว่าเขาใช้อำนาจตามกฎหมายอะไร
รายชื่อรายชื่อมันก็เขียนต่อที่รายชื่อผู้เข้าเข้าร่วมบุคคลเขียนนี่ตายต่อท้ายเลย
โอ้ยเหี้ย แม่งคนดูสี่ร้อยเลยว่ะ
อ่า
โอ้โหแม่งทำไมตื่นเช้าจังเลยครับแม่งสี่ร้อยคนเลยอ่ะ โอ้
รายชื่อผู้เข้าตรวจค้น
รู้ว่าไม่ดีเว้ย
ให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเซ็นด้วยนะคะ
โอ้
อายุเอาเรื่องอะไรที่
ตำแหน่งด้วยทุกคนเลย
บ้านบ้านดาวดิน
จะได้รู้ว่าใครมาบ้าง
ตำรวจเข้าไม่ได้ไม่มีหมายครับ
โอ้ยเข้ามาแล้ว
ครับ
เข้ามาแล้วเหอะเอาของที่บ้านไปแล้วด้วย
ไม่มี เออพูดเหมือนมันได้ไงอ่ะ
คือทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
ตอนนี้ไลฟ์สดที่บ้านดาวดินนะครับ
คืออารมณ์แบบนึกอยากจะเดินเข้าไปบ้านใครหยิบเอาอะไรแล้วก็จะ
ไหนไอ้คนที่เข้าบ้านมีใครบ้างเมื่อกี้
วันหลังจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ใช่ไหมต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใครที่เข้าบ้านพี่ยามมา พี่ยาม
มีเอกสารในบัตรทองครับ
แล้วอย่างนี้ชาวบ้านจะพึ่งใครได้เนี่ย
พี่ยาม ขอชื่อใครที่เข้าบ้านคนนี้ไม่เข้าไม่ต้องไม่ต้องใส่ชื่อเอาไอ้น้องมาดิ
ใน
แล้วบนนี้
ไม่ใส่ไม่ได้นะต้องใส่นะคะ
อันนี้เขาไม่ได้เข้าครับ
ไม่ได้เข้าได้ไงหนูเห็นอยู่
ไม่เข้าได้ไงผมก็ถ่ายไว้อยู่
ไม่ไม่ไม่ผมเข้าผมเข้าผม
ไม่หนูเห็นอยู่นี่ยืนคุยกับหนูอยู่จะบอกว่าไม่เข้าได้ไง
ไม่คนนี้ก็เข้า อ้าว
ครับโอเคครับเอาเอาคนที่เข้ามามามาขึ้นมาเขียนไว้ดิเขียนไว้ดิ
คนที่คนที่คนที่มาก็ต้องลงนะพี่
เอาลงครับลงลงเอา
คือคือยังไงไม่แฟร์กับชาวบ้านไม่แฟร์กับประชาชนเลยคืออะไร คือมาก็มาแต่พออย่างนี้ไม่เหรอ คือได้ด้วยเหรออย่างนี้
พี่ครับนายให้ถอนตัวอย่าไปกวนน้องเขา
แต่เดี๋ยวนี้
ขออันนี้ด้วยนะคะอย่าลืม
บันทึกถูกต้องแป๊บเดียวนี่
คำสั่งล่าสุดนะครับนายให้ถอนตัวบอกว่าอย่าไปกวนน้องเขา
ลงชื่อด้วย เอกสารไปกี่แผ่นลงให้หมดเลย
เฮียต้องปลุกกูแต่หกโมงเลย
ทำบันทึกเรียบร้อยแล้วรีบเขียนบันทึกดิอ่า
เขียนให้หมดเซ็นให้ทุกคนด้วย
อ่าเอาผมเซ็นเลยนะเอา
เซ็นค่ะพี่เซ็นพี่เซ็นทุกคนค่ะไม่ต้องเฉพาะพี่นะคะเพราะหนูเห็นมาทุกคนเยอะมากเลย ชื่อแล้วก็ตำแหน่งด้วยพี่
ให้ฟังปกติแล้วสมมันต้องแนวนอนปะ
เออแนวไหนก็ให้ไปเถอะ
อ่ะ
เอาน้องพี่เขียนให้พี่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 
คือถ้าคือถ้าไม่เซ็นนี่คือไม่โปร่งใสแน่
พี่เขียนดิ เอาไว้แบบเอสี่ต่อท้ายต่อท้ายเนี่ย
ๆต่อค่ะชื่อแล้วก็ตำแหน่งด้วยนะคะอย่าลืม
เอามา
แล้วขอดูเอกสารด้วยว่าเขียนเขียนถูกต้องทุกอย่างไหมขอตรวจเอกสารก่อน
เอสี่เหรอ
มีทางบ้านบอกมานะครับว่าไม่มีหมายศาลเข้าบ้านคนอื่นไม่ได้นะ
เอาดิต่อดิ ต่อดิต่อต่อเอาชื่อเนี่ยต่อดิเออต่อรายชื่อดิต่อไปเลย ต่อเขียนรายชื่อเลย
ค่ะแบ่งกันเซ็นเลยค่ะเพราะตอนมาก็มาตอนกลับก็ต้องเซ็นให้ด้วย
อ่า
ตอนนี้ตำรวจแล้วก็นำโดยเสพีนะครับแล้วก็ผู้กำกับขอนแก่นกำลังถอนตัวนะครับ สรุปสถานการณ์วันนี้ก็คือประมาณหกโมงเช้านะครับตำรวจเข้ามาที่บ้าน
ถอนตัวด้วยอ้างว่าอะไรถอนตัวด้วยอ้างว่าอะไร
อ้างว่านายบอกว่าอย่าไปกวนน้องเขาครับ แต่มาก็ประมาณหกโมงนะครับ เข้ามาที่บ้านไม่มีหมายมาค้นเอาเอกสารไปนะครับ แล้วก็ พี่ต่อดิ
ต่อไงวะ
นี่คน คนดูแม่งสองร้อยละตอนละคนดูแม่งเจ็ดร้อยสัตว์
อะไรที่เขาเป็นเดี๋ยวพี่ไปต้นไม้มัน
คือจริงๆเพราะว่าวันนี้ประยุทธ์มาขอนแก่นนะครับ
ไปไหนครับ
กลับแล้วเหรอพี่
โอเคนะน้องขอบคุณมากนะเดี๋ยวเสียครับเดี๋ยวเดี๋ยวเสียครับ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 
เอาอย่าเพิ่งค่ะอย่าเพิ่งกลับจนกว่าเอกสารให้หนูตรวจเอกสารก่อน
ขอเอกสาร
เสียครับเสียครับ
เอาอยู่ดีๆ
ไม่ขอ
ก่อน
จะเดินหนีได้ไงอ่ะ
ใครมาบ้างขอชื่อหน่อย
ดูเอกสารก่อนครับ ขอดูเอกสารหน่อยนะครับ เพราะว่าพี่มาเขียนแบบนี้ผมก็ต้องขอดู
เอาพี่เอา
ใช่เอาไป
เป็นหลักฐาน
เอาดูชื่อเร็วดูชื่อเร็ว
ดูก่อน ให้ดูก่อนแล้วก็ก่อนจะกลับก็ต้องดูต้องรู้ว่า
เอา โอเคเอา เอาเรือนชื่อเรียงมาเลยเอาครับเอาไป
ทำอะไรไปบ้างถูกไหมคะ เผื่อเขาเขียนไม่หมดก็ได้
โอเค
ใครมาขอชื่อหน่อย
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ขอขอดูเอกสารได้ไหมครับ
เอาไปไหนอะรีบกลับ
เอา
เอา
จังเลย
เอกสาร
แล้วพี่ว่าให้ดูอ่ะ
เอา
เอาเอกสารนะพี่
พี่
เอกสาร
พี่ว่าให้ผู้ผมดูเอกสารได้เต็มที่เลยผู้ผมขอดูหน่อยได้ไหมครับ
เออเอกสารแล้วก็ทำทำเหมือนเซ็นๆแล้วก็เดินหนีไปอย่างเงี้ยเหรอ
ที่ไปนั่งเขียนอยู่บ้านน่ะ
เอาคุณคุณคุณปิดนี่ก่อนละ
ไม่ได้
เอา
ไม่ได้
<laughs> ปิดปิดไม่ได้ครับ
จะปิดทำไม
เอา
เอกสารมาสิ
เอานะผมวันนี้เนี่ยนะ
แล้วเอกสารที่เอาไปโดยไม่ขออ่ะ
เนี่ย มี
ไม่ไม่ผมขอถ่ายรูปเอกสารได้ไหมครับ
ขอไม่ได้ไม่ได้
เอา
เอ่ออันนี้นะคะคือเจ้าหน้าที่หยิบอะไรไปไม่รู้แล้วก็เดินจากไปแล้วเมื่อเมื่อกี้เหมือนทำท่าเขียนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้มี
เอาเอกสารมาก่อนรีบไปไหน
อะไรอีกเลย มาค้นๆลื้อๆแล้วก็บอกว่าเก็บของไว้ไปเป็นหลักฐานแล้วก็เดินจากไปเนี่ยค่ะจากที่ภาพเห็น
มันใช้เป็นหลักฐานไม่ได้นะพี่
อันนี้เขาเรียกว่า
มาค้นบ้านชาวบ้านโดยไม่อนุญาตเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าบุกรุกประชาชนแล้วก็จากไปนะคะนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
มาค้นบ้านชาวบ้านไม่มีหมายศาลอะทำงี้หรอ
แล้วมันมีเน็ตไหมถ้าออกอย่างเนี้ย
ไม่มีแล้ว
พี่พี่รถจอดอยู่ฝั่งนี้นะ
ไม่มีแล้วเหรอ
อ้าวรถรถอ้าวรถอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่หรอ เฮีย กลับมาที่บ้านเราพี่
เดี๋ยวจะไปเยี่ยมที่เวทีนะพี่
ก็ไม่มีคนรับกลับบ้าน
เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์คนที่บ้านดาวดินนะครับว่า เป็นยังไงบ้างสถานการณ์แล้วก็รู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ้าวคำถามเลยสถานการณ์เหรอ ก็ประมาณสักหกโมงครับก็นอนนอนอยู่ ก็ได้ยินเสียงโวยวายข้างล่างก็รีบลงมา ก็เจอท ทหารครับนำโดยเสพีทคนเดิมเพิ่มเติมคือปิดถนน แล้วก็มากับตำรวจประมาณยี่สิบกว่าคน ก็แล้วก็บุกกันเข้ามาในบ้านเลยแล้วก็มาค้นเอกสารนู่นนี่นั่นผมก็พยายามไล่ให้ออกไปหมดแล้ว ไล่ประมาณสามครั้งไม่ยอมออก แล้วก็มาหยิบเอกสารไป สองแผ่นแล้วก็มานั่งเขียนตรงนี้นะครับตรงนี้เลยพี่เวท มานั่งเขียนตรงนี้มานั่งเขียนบันทึกการตรวจค้นตรงนี้
แล้ว ให้ไหม
แล้วก็ผมก็ไล่ออกไปเหมือนเดิม
ไม่เขาให้เอกสารอะไรให้เราดูไหมไม่
ไม่แล้วก็ถามแล้วก็ขอดูว่าเขียนอะไรเขาก็ไม่ให้แล้วเมื่อกี้ตอนก่อนเขาจะกลับเราก็ ขอครับ ขอว่าที่เขียนไปนี้เขียนอะไรไปมั่ง แล้วก็ขอเอกสารไว้เขาเอกสารที่เอาไปขอคืนเขาก็ไม่ให้ พอ ขอคำสั่งศาลว่ามีหมายค้นไหม ก็ไม่มี แล้วอยู่ๆครับได้เห็นที่เห็นในคลิปครับก็คือเสพิษ ขอโทรโทรศัพท์คุย ก็เหมือนมีคำสั่งมาว่า นายบอกว่าอย่าเพิ่งไปกวนน้องเขาแล้วก็เพิ่งกลับแล้วก็กลับไปกันเมื่อกี้
แต่ขอดูเอกสารเขาบอกว่าต้องปิดไลฟ์สดก่อนนะครับเขาถึงจะให้ดูเอกสาร
ไม่พอไม่ปิดเขาก็เลยไม่ให้ครับเขาเออเขาบอกว่าให้ปิด ไลฟ์สดก่อนแต่ว่าเราไม่ได้ปิดเขาไม่ให้แล้วก็หยิบเอกสารไป น่าจะมีสองแผ่นแล้วก็ไม่รู้มีอะไรอีกมั่งส่วนบันทึกที่เขามานั่งเขียนบันทึกการตรวจค้นที่มานั่งเขียนที่บ้านก็ ไม่ได้ให้เราไม่ได้ให้เราดูไว้ครับ
อืม
ทั้งหมดก็มีตำรวจประมาณ ยี่สิบกว่าคนแล้วก็ทหารนำโดยเซพีทครับผม
แล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ตอนลงมานี่ไม่รู้เรื่องเลยครับผมเพิ่งตื่นอะ ลืมสลืมสลืออยู่ ก็ตกใจครับเข้ามาเยอะ ไล่เราก็ไม่ออกมีทั้งนอกเครื่องแบบนอกเครื่องแบบด้วยประมาณหกเจ็ดคนครับ แล้วที่เหลือก็ในเครื่องแบบหมดเลยตำรวจแล้วก็ทหารเซพีท ครับ
อืม
คุยฟังต่อไหม ผมไม่รู้จะพูดอะไรละ เออนู่น สัมภาษณ์แก
โอเคครับถ้าไม่งั้นเหตุการณ์นี้ไอ้ทหารแล้วก็ตำรวจก็ได้กลับไปแล้วเพราะว่านายบอกว่าอย่าเพิ่งไปกวนน้องเขาแต่ถ้ามียังไงก็จะติดตามรายงานสถานการณ์เรื่อยๆครับขอบคุณสำหรับการรับชมครับ